สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันใน patch note ประจำวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2024 ของเกม Blue Archive นะครับ โดยกำหนดการปิดปรับปรุงในรอบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ปิดวันที่ 8 ตุลาตอน 9 โมงเช้าถึงเวลาบ่ายโมงณเวลาไทยนะ ซึ่งเพชรฟ้าชดเชยอยู่ที่ 480 เพชรฟ้านั่นเอง สำหรับ patch ในรอบนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนรายละเอียดคร่าวๆก็จะมีเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องหลักที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ เป็นคณะกรรมการแผนงานบทที่ 3 part ที่ 1 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์แรกของหลังอัปเดต patch นี้ก็จะมีตู้เพิ่ม rate เข้ามา เป็นตู้เรซะคาซึสะ และก็นัตสึมารีนะครับ ก็เป็นตู้ rerun 3 ตู้เลยในสัปดาห์แรก แล้วก็จะมีในส่วนของงบการเงินชาเล่เข้ามาด้วยนะครับก็สามารถใช้ Action Point แล้วก็แลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ในจุดนี้ นอกจากนั้นเนี่ยมีเนื้อเรื่องกิจกรรมที่ถูกย้ายมาเป็นกิจกรรมถาวรเรียบร้อยแล้วด้วย อย่าง เรื่องเล่าชมรมขนมหวาน ความลับรสหวานกับดงปืนนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะมีอัปเดตในส่วนของภารกิจพาร์ทไทม์ร้านราเมงชิบะเซกินะครับ ก็เป็นภารกิจแนะนำนะ ให้เราได้เคลียร์กันนั่นเอง ส่วนคอนเทนต์หลักในสัปดาห์แรกก็จะเป็นเกี่ยวกับสอบประมวล ซึ่งครั้งนี้เป็นสอบโจมตีนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านล่างกัน ต่อมาในสัปดาห์ที่2นะครับ ก็จะมีในส่วนของตู้เพิ่ม rate 3 ตู้ โดยมีตู้พิเศษหรือตู้ limited เนี่ย2ตู้นะครับที่ rerun กลับมา ก็คือโทคิและก็นางิสะนั่นเอง ส่วนอีกตู้หนึ่งที่ rerun มาเป็นตู้ทั่วไปคือโคยุกินะครับ ใครที่ยังไม่มี 3 ตัวละครนี้ก็สามารถเปิดหากันได้นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ 2 ถัดจากสอบประมวลคอนเทนต์หลักก็จะเจอกับ Grand Raid Boss นะครับ ครั้งนี้เจอกับเกโกเรียสในอาคารนั่นเองนะ รายละเอียดรอติดตามด้านล่างเหมือนเดิม ต่อไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของ Patch Note รอบนี้กันนะครับ รอบนี้เราไม่มีนักเรียนใหม่นะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงตู้เพิ่ม rate ที่ rerun มานะครับ ในสัปดาห์แรกวันที่ 8 ตุลาหลังอัปเดตนะครับ ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาก่อน 9 โมงเช้านะ ก็จะมี 3 ตู้ด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือมีคาซึสะ มีเรซะ แล้วก็มีตู้นัตสึมารีนั่นเอง ถ้าใครยังไม่มี 3 ตู้นี้และอยากเปิดได้ก็สามารถเปิดหาได้ตอนนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่า 3 ตู้นี้เป็นตู้ทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นตัวละครที่อยู่ในตู้พวกนี้เนี่ยสามารถหลุดตู้อื่นได้เช่นกันนะครับ ต่อมาในสัปดาห์ที่2นะครับก็คือวันที่ 15 ตุลาหลัง 9 โมงเช้าเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 22 ตุลาก่อน 9 โมงเช้านะครับ ก็จะมีตู้เพิ่ม rate ที่ rerun กลับมาเช่นกันอีก 3 ตู้ โดย 2 ตู้ limited อย่างโทคิแล้วก็นางิสะ อันนี้ก็ถ้าใครไม่มีแนะนำว่าให้เปิดเก็บเอาไว้ อย่างน้อยก็เปิดนางิสะเก็บไว้ติด ID นะครับ จะเป็นการดีที่สุดละ แล้วก็มีโคยุกิอีกตู้หนึ่งที่เป็นตู้ทั่วไปนะครับที่ rerun กลับมา ในส่วนของตู้เพิ่มเรทในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ถ้าใครเปิดรับแล้วก็ได้แต้มสะสมนักเรียนอย่าลืมใช้แต้มสะสมนักเรียนกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดข้ามตู้ไปสัปดาห์ถัดไปเนี่ยแต้มสะสมทั้งหมดที่เก็บสะสมเอาไว้ของสัปดาห์ก่อนหน้าจะถูกเปลี่ยนเป็นเศษคีย์สโตนนะครับเพราะฉะนั้นระวังจุดนี้ด้วยนะถ้าใครเปิดตู้ในสัปดาห์แรกไป หัวข้อต่อไปนะครับก็เป็นการอัปเดตเนื้อเรื่องหลักนะ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักที่ว่าก็คือคณะกรรมการแผนงานนะครับบทที่3ร่องรอยที่ความฝันทิ้งไว้ part ที่1นั่นเองนะ ซึ่งจะมีตอนที่2ถึงตอนที่7นะครับก็สามารถเข้าไปเสพเนื้อเรื่องกันต่อได้แล้วหลังอัปเดตนี้ ต่อไปก็เป็นภารกิจย่อยนะครับงบการเงินชาเล่ ซึ่งเปิดให้เราได้เข้าร่วมถึง2สัปดาห์ด้วยกัน ก็เอาง่ายๆคือการใช้ Action Point กับกิจกรรมในเกมเนี่ยแหละ ก็จะได้ของกิจกรรมมาเพื่อเอามาแลกของรางวัลอีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของบันทึกกิจกรรมเรื่องเล่าชมรมขนมหวานความลับรสหวานกับดงปืนนะครับกิจกรรมจุดนี้เนี่ยก็จะถูกนำมาเป็นกิจกรรมถาวรเรียบร้อยก็สามารถเข้าไปเล่นชมเนื้อเรื่องกันได้นะครับใครที่ไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องก็ เข้าไปติดตามกันส่วนด่าน challenge ก็ไม่มีอีกแล้วนะสำหรับตัวอีเวนต์นี้ แล้วก็ภารกิจแนะนำนะครับก็เป็นพาร์ทไทม์ร้านราเมงชิบะเซกินั่นเอง ก็เป็นเหมือน quest รายวันให้เราทำไปนะครับปลดล็อกไปเรื่อยๆนะของรางวัลเป็น ของอัปเกรดทั่วไปแล้วก็สุดท้ายถ้ารวบรวมของกิจกรรมครบก็จะแลกตั๋วเปิดรับฟรี10 roll ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีจำกัดเวลานะ โดยตัวกิจกรรมเนี่ยเปิดให้เล่นถึงวันที่5พฤศจิกายนเลยก่อน9โมงเช้านะครับก็อย่าลืมมาเคลียร์ของรางวัลกันด้วย ต่อไปก็มาพูดถึงคอนเทนต์ของเกมกันบ้างนะครับ ในสัปดาห์แรกที่เจอก็จะเป็นในส่วนของสอบประมวลนะครั้งนี้สอบโจมตีนะครับระยะเวลาก็คือหลังอัปเดตวันที่8ตุลาไปจนถึงวันที่15ตุลาก่อนตี 2นั่นเอง ซึ่ง สนามสอบรอบนี้เป็นสนามสอบในเมืองนะครับ ศัตรูเจอกับเกราะยืดหยุ่นนะหรือเกราะม่วง กฎพิเศษนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูนะเมื่อทำการฟื้นฟูเลือดฝ่ายเรานะครับเลือดของหุ่นไล่กาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการเพิ่มแม็กเลือดของหุ่นไล่กาเพิ่มขึ้น เหมือนจะบอกเลยนะว่าเราต้องใช้ฮิวหมู่เพื่อเพิ่มผลฮิวในการฮิวเลือดหุ่นไล่กาประมาณนั้นนะครับก็เตรียมตัวให้ดีๆส่วนกฎอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นการเพิ่มค่าโจมตีให้กับนักเรียนที่ใช้อาวุธประเภท Sniper Rifle หรือปืนยาวนั่นเอง แล้วก็จะมีการเพิ่มแม็กเลือดของศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าใครได้ปั้นเรนเกะเอาไว้แนะนำเลยว่าวางเป็นตัวยืมให้เพื่อนเลยนะครับเพราะว่าเรนเกะเนี่ย god สำหรับรอบนี้นั่นเอง ถัดจากสอบประมวลนะครับก็จะเจอกับ Grand Raid Boss นะซึ่งรอบนี้ก็จะเจอกับ Grand Raid Boss เกโกเรียสในอาคารนั่นเอง ซึ่งระยะเวลาก็จะเจอในวันที่ 15 ตุลาตอน 9 โมงเช้านะครับไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาก่อนตี 2 นั่นเอง โดยระดับ Torment รอบนี้นะครับเจอกับประเภทเกราะป้องกันเป็นเกราะหนักหรือสีเหลืองนั่นเอง ก็เตรียม damage เหลืองให้ดีๆอย่างเช่นมังโคโตะนะครับใครที่มีเนี่ยปล่อยยืมได้เลยได้ยืมแน่นอนนะครับ ส่วนการโจมตีระดับ Insane กับ Torment ยังคงเป็นสีฟ้าอยู่นะเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปของรางวัลยังคงเหมือนเดิมนะมีเหรียญแจกเหมือนเดิมเหรียญขั้นสูงแล้วก็อันดับยังคง top หมื่นเพื่อเอาแพลตินัมเหมือนเดิมนะครับส่วนตั๋วเปิดรับฟรี 10 ครั้งเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะได้ตั้งแต่ rank bronze ขึ้นไปเพราะฉะนั้น Grand Raid Boss รอบนี้ขอแค่ติด rank bronze ขึ้นไปเหมือนเดิมก็พอแล้วประมาณนี้นะครับ อัปเดตอื่นๆนะครับก็จะมีเพิ่มเกี่ยวกับความสำเร็จของเนื้อเรื่องหลักนะก็คือเข้าไปอ่านแล้วก็รับเพชรเพิ่มเติมประมาณนั้นนะครับแล้วก็อัปเดตในส่วนของวันสิ้นสุดระยะเวลาซีซั่นของ Arena ในหน้าจอ Lobby Arena เรียบร้อยก็ไปติดตามกันในเกมว่า Arena จะจบซีซั่นวันที่เท่าไหร่ครับก็จะมีประมาณนี้สั้นๆสุดท้ายแคมเปญก็จะมีคูณ2นะครับของด่านภารกิจ Normal ในสัปดาห์แรกนะครับวันที่ 8 ตุลาตอนตี 2ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาก่อนตี 2นั่นเอง แล้วก็ในสัปดาห์ที่2นะครับก็จะเป็นภารกิจ Hard คูณ2นะกับคำขอพิเศษคูณ2นะครับก็คือวันที่ 15 ตุลาตอนตี 2ไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาก่อนตี 2นั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ประจำวันที่ 8 ตุลาของเกม Blue Archive ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย